สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนวันนี้มาเจอกับคุณครูใหม่ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ซึ่งวันนี้เราจะเรียนเรื่องเครื่องชั่งสปริงกันค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เราก็จะมารู้จักส่วนประกอบของเครื่องชั่งสปริงกันก่อนนะคะ และก็มาดูว่าการวัดน้ำหนักโดยใช้เครื่องชั่งสปริงเป็นอย่างไรนะคะ มาทำแบบฝึกความเข้าใจในการวัดน้ำหนักโดยใช้เครื่องชั่งสปริง แล้วก็มาทำแบบฝึกหัดกันค่ะเด็กๆ เรามารู้จักส่วนประกอบของเครื่องชั่งสปริงกันค่ะ ตรงนี้เลยนะคะ อันดับแรกเลยเนี่ยเราจะมารู้จักตรงนี้ก่อนค่ะเด็กๆ ตรงนี้คือสิ่งที่จะเอาไว้วางสิ่งของในการใช้ชั่งน้ำหนักนะคะ เราจะเรียกว่าจานวางสิ่งของที่จะชั่งค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นหน้าปัดกลมๆแบบนี้นะคะ อันนี้คือหน้าปัดของเครื่องชั่งสปริงนะคะ ถ้าเป็นนาฬิกาจะมีเข็มอยู่2เข็ม แต่ถ้าเป็นเครื่องชั่งสปริงจะมีเข็มอยู่เข็มเดียวนะคะ และนี่คือเข็มชี้น้ำหนักนะคะ เมื่อเราชั่งสิ่งของด้านบนนะคะ เข็มนี้ก็จะหมุนลงไปตามน้ำหนักนั้นๆค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวเลขแสดงน้ำหนักนะคะ เครื่องชั่งแต่ละเครื่องชั่งเนี่ยจะมีตัวเลขไม่เหมือนกันนะคะ แต่ทุกเครื่องชั่งจะเริ่มจากเลข0นะคะ บางเครื่องชั่งที่น้ำหนักน้อยก็จะชั่งได้5กิโล ก็คือจะมีแค่เลข0ถึงเลข5 อย่างเครื่องชั่งที่ครูใหม่เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างนี้นะคะ ก็จะมีเครื่องชั่งตั้งแต่เลข0ถึงเลข7ก็คือสามารถชั่งได้7กิโลค่ะ ส่วนหน่วยที่จะบอกน้ำหนักนะคะ ก็จะเป็นกิโลกรัมนะคะ ภาษาอังกฤษจะย่อด้วยตัว K และ G เล็กนะคะ ส่วนภาษาไทยจะใช้ตัวย่อเป็นกกจุดค่ะกไก่2ตัวและมีจุด1จุดแบบนี้นะคะ เราจะเรียกว่ากิโลกรัมค่ะ การวัดน้ำหนักโดยใช้เครื่องชั่งสปริงนะคะ เด็กๆเวลาไปตลาดนะคะ เราจะต้องสังเกตก่อนที่จะมีสิ่งของชั่งเนี่ย เข็มจะต้องอยู่ที่เลข0เสมอ เข็มชี้น้ำหนักจะต้องอยู่ที่เลข0เสมอนะคะ และจานที่ไว้ใส่สิ่งของเนี่ยจะต้องอยู่ในตำแหน่งที่ตรงไม่เอียงไปด้านใดด้านหนึ่งค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ การ ชั่งน้ำหนักนะคะ ถ้าเป็นครูใหม่ชั่งน้ำหนักข้าวสาร1กิโลกรัมนะคะ หรือเราจะเขียนย่อก็คือ1กกจุดแบบนี้นะคะ นั่นคือเข็มนะคะ เมื่อเราตั้งข้าวสารบนเครื่องชั่งแล้วนะคะ เข็มก็จะชี้มาที่เลข1นะคะ แสดงว่า น้ำหนักของข้าวสารกระสอบนี้นะคะ ก็จะหนัก1กิโลกรัมนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาทดสอบความเข้าใจกันค่ะเด็กๆอันดับแรกเลยนะคะถ้าครูใหม่มีสับปะรดอยู่2ลูกแบบนี้นะคะครูใหม่อยากทราบว่าสับปะรด2ลูกนี้หนักกี่กิโลกรัมนะคะเด็กๆก็จะต้องมาดูที่เครื่องชั่งค่ะเมื่อเข็มของเครื่องชั่งชี้มาที่เลข2แบบนี้นะคะแสดงว่าสับปะรดนี้หนัก2กิโลกรัมนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะแตงโมครึ่งซีกแบบนี้นะคะเด็กๆแตงโมเนี่ยจะมีน้ำหนักกี่กิโลกรัมคะ เด็กๆคะก็คือเข็มนะคะเมื่อเข็มชี้มาที่เลข1แสดงว่าแตงโมนี้หนัก1กิโลกรัมค่ะ ต่อไปนะคะลูกพีชค่ะลูกพีช3ผลนะคะหนักกี่กิโลคะเด็กๆลูกพีช3ผลเนี่ยก็คือเข็มชี้มาที่เลข3นะคะดังนั้นลูกพีช3ผลจะหนัก3กิโลกรัมค่ะ และการทดสอบความเข้าใจข้อสุดท้ายนะคะถ้าครูใหม่มีสตรอเบอรี่อยู่7ผลนะคะมีสตรอเบอรี่อยู่7ผลแล้วเข็มของเครื่องชั่งเนี่ยชี้มาที่เลข4แสดงว่าสตรอเบอรี่นี้หนัก4กิโลกรัมค่ะ ต่อ ไปนะคะเราจะมาทำใบงานที่1กันค่ะเด็กๆเด็กๆหยิบใบงานที่1ขึ้นมาเลยค่ะ เมื่อเด็กๆหยิบใบงานที่1ขึ้นมาแล้วนะคะ เด็กๆจะต้องช่วยครูใหม่ตอบก่อนนะคะว่ากุ้งนะคะกุ้ง3ตัวเนี่ยหนัก กี่กิโลคะเด็กๆเข็มชี้มาที่เลข1แสดงว่ากุ้งหนัก1กิโลกรัมค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆปลามี2ตัวนะคะปลา2ตัวหนัก2กิโลกรัมค่ะและไก่นะคะไก่2ตัวหนักกี่กิโลกรัมคะเราก็มาดูที่เข็มของเครื่องชั่งใช่ไหมคะเข็มชี้มาที่เลข3แสดงว่าไก่หนัก3กิโลกรัมค่ะ ดังนั้นนะคะทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะกุ้งหนัก1กิโลปลาหนัก2กิโลและไก่หนัก3กิโลนะคะ อะไรที่หนักมากที่สุดคะเด็กๆสิ่งที่หนักมากที่สุดนั่นก็คือไก่นั่นเองค่ะแล้วอะไรเบาที่สุดคะ สิ่งที่เบาที่สุดก็คือกุ้งนั่นเองค่ะเด็กๆต่อไปเรามาทำข้อ2ของใบงานที่1กันนะคะ ข้อ 2 นะคะครูใหม่มีผลไม้อยู่ 3 ชนิด คือทุเรียน มะม่วง แล้วก็ส้มค่ะ ครูใหม่อยากทราบว่าทุเรียนหนักกี่กิโล เด็กๆก็ดูได้จากเข็มที่ชี้ไปที่เลขในเครื่องชั่งนะคะ เลขในหน้าปัดนะคะ เข็มชี้มาที่เลข 7 นะคะ แสดงว่าทุเรียนหนัก 7 กิโลกรัมค่ะ มะม่วงล่ะคะเด็กๆ มะม่วงชี้มาที่เลข 4 แสดงว่ามะม่วงหนัก 4 กิโลกรัมค่ะ แล้วส้มล่ะคะ ส้มชี้มาที่เลข 5 แสดงว่าส้มหนัก 5 กิโลกรัมค่ะ และผลไม้ที่หนักมากที่สุดนั่นก็คือทุเรียนนั่นเองค่ะ และผลไม้ที่เบาที่สุดล่ะคะเด็กๆ ผลไม้ที่เบาที่สุดก็คือ มะม่วงนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปเรามาทำใบงานที่ 2 กันนะคะเด็กๆ ใบงานที่ 2 โจทย์คือให้เด็กๆเขียนเข็มของเครื่องชั่งนะคะ โดยที่โจทย์แต่ละข้อจะไม่เหมือนกันค่ะ เรามาดูที่ข้อที่ 1 นะคะ ข้อที่ 1 เขาบอกว่าเกลือและน้ำตาลมีน้ำหนักเท่ากัน เกลือและน้ำตาลมีน้ำหนักเท่ากัน แสดงว่า เกลือเนี่ยค่ะเด็กๆในถาดนี้นะคะ ในถาดนี้เนี่ยเกลือหนัก 1 กิโลกรัมใช่ไหมคะ แสดงว่าน้ำตาลซูก้าเนี่ยน้ำตาลเนี่ยค่ะหนักเท่ากับเกลือนั่นคือน้ำตาลหนัก 1 กิโลกรัมค่ะ ก็ให้เด็กๆวาดเข็มของเครื่องชั่งชี้ไปที่เลข 1 แบบนี้นะคะ ถ้าเด็กๆวาดไม่เป็นให้วาดลูกศรมีหัวชี้ไปที่เลข 1 นะคะ ต่อไปเรามาดูใบงานที่ 2 ข้อที่ 2 นะคะ ใบงานที่ 2 ข้อที่ 2 เขาก็ให้เราวาดเข็มของเครื่องชั่งเหมือนเดิมค่ะ เขาบอกว่าปลาและปูมีน้ำหนักรวมกัน 10 กิโลกรัม ปลาและปูมีน้ำหนักรวมกัน 10 กิโลกรัม เราก็มาดูที่ปูก่อนนะคะ ปูเขาบอกว่าปูเนี่ยหนัก 7 กิโลกรัมถูกไหมคะ ดังนั้นเราก็นำ10 มาลบกับ 7 จะได้น้ำหนักของปลาค่ะเด็กๆเตรียมเลยนะคะ เอานิ้วขึ้นมา 10 นิ้วค่ะ แล้วหักนิ้วลงไป 7 นิ้วค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 แสดงว่านิ้วที่เหลืออยู่คือ 3 นิ้วถูกไหมคะ แสดงว่า 3 คือน้ำหนักของปลาค่ะ นั่นคือปลาหนัก 3 กิโลกรัมค่ะ ต่อไปใบงานที่ 2 ข้อที่ 3 นะคะ มีทุเรียนกับส้มโอนะคะ โดยโจทย์ข้อนี้เขาบอกว่าทุเรียนหนักกว่าส้มโอ 3 กิโลกรัมค่ะ เราก็มาดูน้ำหนักของส้มโอก่อนนะคะ ส้มโอหนัก 3 กิโล ดังนั้นทุเรียนหนักมากกว่าส้มโอ3กิโลเราก็นำ3บวก3ได้เท่าไหร่คะเด็กๆ3บวก3ได้เท่ากับ6แสดงว่าทุเรียนลูกนี้หนัก6กิโลกรัมค่ะเด็กๆก็เขียนเข็มชี้มาที่เลข6ได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูใบงานที่3กันนะคะเด็กๆใบงานที่3เขาบอกว่าให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ผลไม้กับเครื่องชั่งให้ถูกต้องนะคะโดยโจทย์คือข้อ1นะคะเขาบอกว่ากำหนดให้สับปะรดเบาที่สุดและฟักทองหนักที่สุดสับปะรดเบาที่สุดและฟักทองหนักที่สุดนะคะ อันดับแรกนะคะเราก็มาดูที่เครื่องชั่งทั้ง3ตัวก่อนนะคะเครื่องชั่งแรกนะคะคือเข็มชี้มาที่เลข2แสดงว่าหนัก2กิโลค่ะ เครื่องชั่งตรงกลางเข็มชี้มาที่เลข3แสดงว่าหนัก3กิโลค่ะและเครื่องชั่งสุดท้ายเข็มชี้ไปที่เลข1แสดงว่าหนัก1กิโลค่ะดังนั้นนะคะเรามาดูโจทย์อีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆกำหนดให้สับปะรดเบาที่สุดและฟักทองหนักที่สุดค่ะสับปะรดเบาที่สุดแสดงว่าตอนนี้ค่ะมีหนัก1กิโล2กิโล3กิโลแสดงว่าเบาที่สุดคือ1กิโลถูกไหมคะดังนั้นเด็กๆโยงเส้นสับปะรดจับคู่กับเครื่องชั่งสุดท้ายที่หนัก1กิโลกรัมค่ะ ต่อไปนะคะเขาบอกว่าฟักทองหนักที่สุดตอนนี้เหลือตาชั่งที่เป็น2กิโลกับ3กิโลฟักทองหนักที่สุดแสดงว่าเราต้องโยงฟักทองกับเครื่องชั่งที่2ตรงกลางค่ะและสุดท้ายนะคะเครื่องชั่งที่หนักตรงกลางนั่นก็คือแตงโมหนักเท่ากับ2กิโลกรัมค่ะทบทวนอีกครั้งนะคะสับปะรดหนัก1กิโลกรัมแตงโมหนัก2กิโลกรัมและฟักทองหนัก3กิโลกรัมค่ะ ต่อไปเรามาทำใบงานที่3ข้อที่2กันนะคะเด็กๆใบงานที่3ข้อที่2เขาให้เด็กๆวาดเข็มลงในเครื่องชั่งและตอบคำถามด้านล่างนะคะโจทย์คือกำหนดให้เงาะหนัก1กิโลกรัมส้มหนักกว่าเงาะ4กิโลกรัมและแก้วมังกรเบากว่าส้ม2กิโลกรัมค่ะอันดับแรกเลยเรานำน้ำหนักของเงาะมาวาดเข็มก่อนนะคะเงาะหนัก1กิโลกรัมแสดงว่าเราก็จะได้วาดเข็มของเงาะเนี่ยชี้ไปที่เลข1แบบนี้นะคะเงาะหนัก1กิโลกรัมต่อไปค่ะเขาบอกว่าส้มหนักกว่าเงาะ4กิโลกรัมแสดงว่าเงาะหนัก1กิโลส้มหนักมากกว่า4กิโลดังนั้นก็เอา4บวก1ค่ะเด็กๆ 4 บวก 1 จะได้เท่ากับ 5 ดังนั้นเราก็วาดเข็มของตาชั่งที่เป็นส้มนะคะ ชี้มาที่เลข 5 ค่ะ ต่อไปนะคะ เขาบอกว่าแก้วมังกรเบากว่าส้ม 2 กิโลกรัม เมื่อส้มหนัก 5 กิโล แก้วมังกรเบากว่า 2 กิโล ดังนั้นเราก็เอา 5 ลบ 2 ค่ะเด็กๆ 5 ลบ 2 จะได้เท่ากับ 3 เราก็วาดเข็มชี้มาที่เลข 3 นะคะ ในเครื่องชั่งที่เป็นแก้วมังกรค่ะ ต่อไปนะคะ เมื่อเราวาดเข็มเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำมาตอบคำถามด้านล่างค่ะ นั่นก็คือเงาะหนัก 1 กิโลกรัม ส้มหนัก 5 กิโลกรัม และแก้วมังกรหนัก 3 กิโลกรัมค่ะ เขาถามว่าผลไม้อะไรหนักที่สุดคะ หนักที่สุดก็คือส้มนั่นเองค่ะเด็กๆ และผลไม้ที่เบาที่สุดค่ะ ผลไม้เบาที่สุดก็คือเงาะค่ะ วันนี้ขอบคุณเด็กๆที่ตั้งใจเรียนกับคุณครูใหม่มากเลยนะคะ เจอกันอีกครั้งในสัปดาห์หน้าค่ะ วันนี้ขอบคุณค่ะเด็กๆ